ยินดีต้อนรับเข้าสู่กระแสข่าวดังครับ ค่าเทอมโรงเรียน น้องอคิณ ลูกชายเนยโชติกา เป็นอีกหนึ่งครอบครัวที่น่ารักมากๆเลยครับสำหรับครอบครัวของนางร้ายหน้าสวย อย่างเนยโชติกา กับสามีอาร์มจันสิริ และลูกๆทั้งสองคน อย่างน้องอคิณ และน้องละลิน โดยมักจะมีความน่ารักและความสดใสของสี่คนพ่อแม่ลูกออกมาเสมอ ที่สำคัญบ้านนี้เขาหน้าตาดีกันทั้งบ้านเลยครับ โดยเฉพาะทางด้านน้องอคิณ ตอนนี้หนุ่มน้อยของเราโตขึ้นมาก ซึ่งนอกจากความฉลาดแล้ว น้องอคิณยังฉายแววโอปป้าสุดๆเลยครับ ผิวหน้าใสยิ้มเก่ง ทำเอาพี่ๆแฟนคลับหลงรักหนักมากๆ ล่าสุดใน ไอ จี ของเนยได้โพสต์ภาพคู่กับลูกชายที่โรงเรียน โดยระบุว่าโชว์ลีลาเตะบอลทิปซะหน่อย ท่าดีไม่เหมือนตอนอยู่ในสนามเลยครับ งานนี้ International Day วันก่อน ห้องพี่เขาได้ประเทศบราซิล ก็จะเป็นประมาณนี้ ไหนๆสองแม่ลูกก็ถ่ายรูปอยู่ที่หน้าป้ายโรงเรียนแล้ว วันนี้เราจะพาทุกคนไปส่องค่าเทอมน้องอคิณ บอกเลยว่าไม่ธรรมดาครับ ค่าเทอมของหนุ่มน้อยคนนี้ สมกับเป็นลูกชายของซุปตาอย่างเนยที่สุด โดยปัจจุบันน้องอคิณเรียนอยู่ที่โรงเรียนนานาชาติเด่นล่า ย่านราชพฤกษ์ อำเภอปากเกร็ด จังหวัดนนทบุรี ตั้งอยู่บนพื้นที่กว่า หกสิบ ไร่เลยทีเดียวครับ จุดเด่นของโรงเรียน ดี บี เอส นั่นคือการใช้การเรียนการสอนระบบภาษาอังกฤษ ซึ่งเป็นการเรียนการสอนระบบโรงเรียนเอกชนของอังกฤษ ซึ่งจะมีความเข้มข้นทางด้านวิชาการมากขึ้น ค่อนข้างสอดคล้องกับสไตล์ของโรงเรียนอนุบาลเด่นล่า ไม่แปลกเลยครับ ทำไมน้องอคิณถึงฉลาดมากขนาดนี้ แถมเด็กๆของเด่นล่า British School จะได้เรียนมากกว่าโรงเรียนนานาชาติอื่นๆ ถึง สอง ชั่วโมงเลยครับ เวลาเหล่านี้เอาไปเติมในส่วนของกีฬาและกิจกรรมต่างๆให้เด็กครับ เรียกว่าเป็นการเรียนการสอนที่เข้มข้นมากๆเลยครับ ส่วนค่าเทอมของน้องอคิณนั้นอยู่ที่ ห้าแสนหนึ่งหมื่นเจ็ดพันสองร้อยเก้าสิบสี่ บาทต่อปี เพราะกำลังอยู่ในชั้น อี วาย หนึ่ง แม้ว่าค่าเทอมในแต่ละปีของน้องอคิณจะเหยียบครึ่งล้าน แต่เนยก็พร้อมที่จะทุ่มเทเพื่อลูกครับ ขอบคุณข้อมูลข่าวจากขอบข่าว ดอท คอม ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารับฟัง กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจกับช่องกระแสข่าวดังด้วยนะครับ ขอบคุณครับ